ย่อหน้า1คำถามว่าหัวหน้าหนึ่งคนควรดูแลลูกน้องกี่คน อาจฟังดูเหมือนเรื่องของตัวเลข แต่ในความเป็นจริงมันคือคำถามเรื่อง คุณภาพของความสัมพันธ์ มากกว่าปริมาณเพราะไม่ว่าหัวหน้าจะเก่งแค่ไหน หากต้องดูแลคนมากเกินไปจนไม่มีเวลาเข้าใจไม่มีเวลาฟังและไม่มีเวลาพัฒนาใครเลยทีมก็จะค่อยๆเสื่อมลงโดยไม่รู้ตัวหลายองค์กรพังไม่ใช่เพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะโครงสร้างทำให้หัวหน้าไม่สามารถทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำได้อย่างแท้จริง ย่อหน้า 2 ในทางทฤษฎีการบริหารแนวคิดเรื่อง Span of Control บอกว่าจำนวนลูกน้องที่เหมาะสมต่อหัวหน้าหนึ่งคน มักอยู่ราวๆ 5-8 คนเพราะเป็นช่วงที่หัวหน้ายังสามารถสื่อสาร ติดตามงานและดูแลคนได้อย่างทั่วถึงเมื่อจำนวนคนมากกว่านั้นความสัมพันธ์จะเริ่มห่างการสื่อสารจะเริ่มผิดเพี้ยน และหัวหน้าจะค่อยๆ กลายเป็นแค่คนสั่งงานไม่ใช่ผู้นำที่เข้าใจทีมอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ทีมเริ่มมีรอยร้าว ย่อหน้า 3 เมื่อหัวหน้ามีลูกน้องมากเกินไป สิ่งแรกที่หายไปคือ เวลา เวลาในการฟังปัญหาเวลาในการโค้ชและเวลาในการให้feedback ที่มีคุณภาพ ลูกน้องอาจยังทำงานได้แต่จะทำไปแบบขาดทิศทางขาดการพัฒนาและขาดความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ในระยะยาวคนเก่งจะเริ่มถอยคนเฉยๆ จะเริ่มอยู่แบบประคองตัวและทีมจะเต็มไปด้วยความเงียบที่อันตรายมากกว่าความขัดแย้งเสียอีก ย่อหน้า 4 ในทางกลับกันการมีลูกน้องน้อยเกินไปก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะทีมที่เล็กเกินอาจทำให้หัวหน้าลงรายละเอียดมากเกินความจำเป็น กลายเป็น Micromanagement โดยไม่รู้ตัว ลูกน้องขาดอิสระขาดพื้นที่เรียนรู้ และไม่กล้าตัดสินใจเองดังนั้นจำนวนที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ตัวเลขตายตัว แต่ต้องดูธรรมชาติของงานความซับซ้อนและความสามารถของคนในทีมประกอบกันด้วย ย่อหน้า 5 อีกปัจจัยสำคัญคือ ระดับความเป็นอิสระของลูกน้อง หากทีมเต็มไปด้วยคนที่มีประสบการณ์สูง ทำงานเป็นระบบและสื่อสารได้ดีหัวหน้าหนึ่งคนอาจดูแลคนได้มากขึ้นโดยไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าเป็นทีมที่ยังใหม่ต้องการการสอนและการติดตามอย่างใกล้ชิด จำนวนลูกน้องที่เหมาะสมก็ต้องลดลง เพราะบทบาทของหัวหน้าในแต่ละทีมไม่เหมือนกัน และไม่ควรถูกวัดด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ย่อหน้า 6 สิ่งที่ทำให้ทีม พัง ไม่ใช่จำนวนคนแต่คือจุดที่หัวหน้าเริ่มไม่มีพื้นที่พอจะทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำ เมื่อหัวหน้าหมดแรงหมดเวลาและหมดใจทีมจะรับรู้ได้ทันทีผ่านการสื่อสารที่สั้นลงการตัดสินใจที่ช้าลง และการแก้ปัญหาที่ผิวเผินลงเรื่อยๆ สุดท้ายงานอาจยังเดินแต่ความเชื่อใจจะค่อยๆ หายไปและนั่นคือสัญญาณเตือนของทีมที่กำลังมีปัญหา ย่อหน้า 7 องค์กรที่แข็งแรงจึงมักออกแบบโครงสร้างให้หัวหน้ามี ขนาดทีมที่ดูแลไหว และมีระบบสนับสนุนเช่นการมีหัวหน้าทีมย่อยการกระจายอำนาจการตัดสินใจและการสร้างวัฒนธรรมที่ลูกน้องช่วยกันดูแลกันเอง ไม่ใช่รอทุกอย่างจากหัวหน้าเพียงคนเดียว เพราะผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ควบคุมทุกอย่าง แต่คือคนที่สร้างระบบให้ทีมเติบโตได้แม้ในวันที่เขาไม่อยู่ ย่อหน้า 8 สำหรับหัวหน้าเองการรู้ขีดจำกัดของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก การยอมรับว่าเราดูแลคนได้จำกัด ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความรับผิดชอบ หากเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาให้ทีม ตอบคำถามแบบผ่านๆหรือไม่รู้จักลูกน้องเท่าที่ควร นั่นอาจไม่ใช่ปัญหาที่ตัวคนแต่เป็นปัญหาที่โครงสร้าง ซึ่งควรถูกแก้ด้วยระบบไม่ใช่ความพยายามส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว ย่อหน้า 9 ในโลกการทำงานยุคใหม่ที่งานซับซ้อนและคนให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากขึ้น บทบาทของหัวหน้าเปลี่ยนจากผู้ควบคุม เป็นผู้สนับสนุนและโค้ชให้ทีมเติบโต ซึ่งบทบาทแบบนี้ต้องใช้พลังงานทางใจสูงมาก หากจำนวนลูกน้องมากเกินไปหัวหน้าจะไม่เหลือพลังพอจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างแท้จริง และสุดท้ายทีมก็จะขาดผู้นำที่แท้จริงไปโดยปริยาย ย่อหน้า 10 สุดท้ายแล้วคำตอบของคำถามนี้อาจไม่ใช่ตัวเลขเดียวสำหรับทุกองค์กร แต่หัวหน้าหนึ่งคนควรมีลูกน้องเท่าที่ตัวเองยังสามารถรู้จัก เข้าใจและพัฒนาพวกเขาได้จริงหากถึงจุดที่หัวหน้ารู้สึกว่า ดูแลไม่ไหว นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าทีมกำลังใหญ่เกินไป เพราะทีมที่ไม่พังไม่ได้เกิดจากหัวหน้าที่เก่งที่สุด แต่เกิดจากโครงสร้างที่ทำให้หัวหน้ามีพื้นที่พอจะเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่ ย่อหน้า 1 คำถามว่าหัวหน้าหนึ่งคนควรดูแลลูกน้องกี่คน อาจฟังดูเหมือนเรื่องของตัวเลข แต่ในความเป็นจริงมันคือคำถามเรื่อง คุณภาพของความสัมพันธ์ มากกว่าปริมาณเพราะไม่ว่าหัวหน้าจะเก่งแค่ไหน หากต้องดูแลคนมากเกินไปจนไม่มีเวลาเข้าใจไม่มีเวลาฟังและไม่มีเวลาพัฒนาใครเลยทีมก็จะค่อยๆเสื่อมลงโดยไม่รู้ตัวหลายองค์กรพังไม่ใช่เพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะโครงสร้างทำให้หัวหน้าไม่สามารถทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำได้อย่างแท้จริง ย่อหน้า 2 ในทางทฤษฎีการบริหารแนวคิดเรื่อง Span of Control บอกว่าจำนวนลูกน้องที่เหมาะสมต่อหัวหน้าหนึ่งคน มักอยู่ราวๆ 5-8 คนเพราะเป็นช่วงที่หัวหน้ายังสามารถสื่อสาร ติดตามงานและดูแลคนได้อย่างทั่วถึงเมื่อจำนวนคนมากกว่านั้นความสัมพันธ์จะเริ่มห่างการสื่อสารจะเริ่มผิดเพี้ยน และหัวหน้าจะค่อยๆ กลายเป็นแค่คนสั่งงานไม่ใช่ผู้นำที่เข้าใจทีมอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ทีมเริ่มมีรอยร้าว ย่อหน้า 3 เมื่อหัวหน้ามีลูกน้องมากเกินไป สิ่งแรกที่หายไปคือ เวลา เวลาในการฟังปัญหาเวลาในการโค้ชและเวลาในการให้feedback ที่มีคุณภาพ ลูกน้องอาจยังทำงานได้แต่จะทำไปแบบขาดทิศทางขาดการพัฒนาและขาดความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ในระยะยาวคนเก่งจะเริ่มถอยคนเฉยๆ จะเริ่มอยู่แบบประคองตัวและทีมจะเต็มไปด้วยความเงียบที่อันตรายมากกว่าความขัดแย้งเสียอีก ย่อหน้า 4 ในทางกลับกันการมีลูกน้องน้อยเกินไปก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะทีมที่เล็กเกินอาจทำให้หัวหน้าลงรายละเอียดมากเกินความจำเป็น กลายเป็น Micromanagement โดยไม่รู้ตัว ลูกน้องขาดอิสระขาดพื้นที่เรียนรู้ และไม่กล้าตัดสินใจเองดังนั้นจำนวนที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ตัวเลขตายตัว แต่ต้องดูธรรมชาติของงานความซับซ้อนและความสามารถของคนในทีมประกอบกันด้วย ย่อหน้า 5 อีกปัจจัยสำคัญคือ ระดับความเป็นอิสระของลูกน้อง หากทีมเต็มไปด้วยคนที่มีประสบการณ์สูง ทำงานเป็นระบบและสื่อสารได้ดีหัวหน้าหนึ่งคนอาจดูแลคนได้มากขึ้นโดยไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าเป็นทีมที่ยังใหม่ต้องการการสอนและการติดตามอย่างใกล้ชิด จำนวนลูกน้องที่เหมาะสมก็ต้องลดลง เพราะบทบาทของหัวหน้าในแต่ละทีมไม่เหมือนกัน และไม่ควรถูกวัดด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ย่อหน้า 6 สิ่งที่ทำให้ทีม พัง ไม่ใช่จำนวนคนแต่คือจุดที่หัวหน้าเริ่มไม่มีพื้นที่พอจะทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำ เมื่อหัวหน้าหมดแรงหมดเวลาและหมดใจทีมจะรับรู้ได้ทันทีผ่านการสื่อสารที่สั้นลงการตัดสินใจที่ช้าลง และการแก้ปัญหาที่ผิวเผินลงเรื่อยๆ สุดท้ายงานอาจยังเดินแต่ความเชื่อใจจะค่อยๆหายไปและนั่นคือสัญญาณเตือนของทีมที่กำลังมีปัญหา ย่อหน้า 7 องค์กรที่แข็งแรงจึงมักออกแบบโครงสร้างให้หัวหน้ามี ขนาดทีมที่ดูแลไหว และมีระบบสนับสนุนเช่นการมีหัวหน้าทีมย่อยการกระจายอำนาจการตัดสินใจและการสร้างวัฒนธรรมที่ลูกน้องช่วยกันดูแลกันเอง ไม่ใช่รอทุกอย่างจากหัวหน้าเพียงคนเดียว เพราะผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ควบคุมทุกอย่าง แต่คือคนที่สร้างระบบให้ทีมเติบโตได้แม้ในวันที่เขาไม่อยู่ ย่อหน้า 8 สำหรับหัวหน้าเองการรู้ขีดจำกัดของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก การยอมรับว่าเราดูแลคนได้จำกัด ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความรับผิดชอบ หากเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาให้ทีม ตอบคำถามแบบผ่านๆหรือไม่รู้จักลูกน้องเท่าที่ควร นั่นอาจไม่ใช่ปัญหาที่ตัวคนแต่เป็นปัญหาที่โครงสร้าง ซึ่งควรถูกแก้ด้วยระบบไม่ใช่ความพยายามส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว ย่อหน้า 9 ในโลกการทำงานยุคใหม่ที่งานซับซ้อนและคนให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากขึ้น บทบาทของหัวหน้าเปลี่ยนจากผู้ควบคุม เป็นผู้สนับสนุนและโค้ชให้ทีมเติบโต ซึ่งบทบาทแบบนี้ต้องใช้พลังงานทางใจสูงมาก หากจำนวนลูกน้องมากเกินไปหัวหน้าจะไม่เหลือพลังพอจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างแท้จริง และสุดท้ายทีมก็จะขาดผู้นำที่แท้จริงไปโดยปริยาย ย่อหน้า 10 สุดท้ายแล้วคำตอบของคำถามนี้อาจไม่ใช่ตัวเลขเดียวสำหรับทุกองค์กร แต่หัวหน้าหนึ่งคนควรมีลูกน้องเท่าที่ตัวเองยังสามารถรู้จัก เข้าใจและพัฒนาพวกเขาได้จริงหากถึงจุดที่หัวหน้ารู้สึกว่า ดูแลไม่ไหว นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าทีมกำลังใหญ่เกินไป เพราะทีมที่ไม่พังไม่ได้เกิดจากหัวหน้าที่เก่งที่สุด แต่เกิดจากโครงสร้างที่ทำให้หัวหน้ามีพื้นที่พอจะเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่ ย่อหน้า 1 คำถามว่าหัวหน้าหนึ่งคนควรดูแลลูกน้องกี่คน อาจฟังดูเหมือนเรื่องของตัวเลข แต่ในความเป็นจริงมันคือคำถามเรื่อง คุณภาพของความสัมพันธ์ มากกว่าปริมาณเพราะไม่ว่าหัวหน้าจะเก่งแค่ไหน หากต้องดูแลคนมากเกินไปจนไม่มีเวลาเข้าใจไม่มีเวลาฟังและไม่มีเวลาพัฒนาใครเลยทีมก็จะค่อยๆเสื่อมลงโดยไม่รู้ตัวหลายองค์กรพังไม่ใช่เพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะโครงสร้างทำให้หัวหน้าไม่สามารถทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำได้อย่างแท้จริง ย่อหน้า 2 ในทางทฤษฎีการบริหารแนวคิดเรื่อง Span of Control บอกว่าจำนวนลูกน้องที่เหมาะสมต่อหัวหน้า1คน มักอยู่ราวๆ 5-8 คนเพราะเป็นช่วงที่หัวหน้ายังสามารถสื่อสาร ติดตามงานและดูแลคนได้อย่างทั่วถึงเมื่อจำนวนคนมากกว่านั้นความสัมพันธ์จะเริ่มห่างการสื่อสารจะเริ่มผิดเพี้ยน และหัวหน้าจะค่อยๆ กลายเป็นแค่คนสั่งงานไม่ใช่ผู้นำที่เข้าใจทีมอีกต่อไป ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ทีมเริ่มมีรอยร้าว ย่อหน้า 3 เมื่อหัวหน้ามีลูกน้องมากเกินไป สิ่งแรกที่หายไปคือ เวลา เวลาในการฟังปัญหาเวลาในการโค้ชและเวลาในการให้feedback ที่มีคุณภาพ ลูกน้องอาจยังทำงานได้แต่จะทำไปแบบขาดทิศทางขาดการพัฒนาและขาดความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ในระยะยาวคนเก่งจะเริ่มถอยคนเฉยๆ จะเริ่มอยู่แบบประคองตัวและทีมจะเต็มไปด้วยความเงียบที่อันตรายมากกว่าความขัดแย้งเสียอีก ย่อหน้า 4 ในทางกลับกันการมีลูกน้องน้อยเกินไปก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะทีมที่เล็กเกินอาจทำให้หัวหน้าลงรายละเอียดมากเกินความจำเป็น กลายเป็น Micromanagement โดยไม่รู้ตัว ลูกน้องขาดอิสระขาดพื้นที่เรียนรู้ และไม่กล้าตัดสินใจเองดังนั้นจำนวนที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ตัวเลขตายตัว